เสียนไก่จ๋าเหล่าบรรดานักเลงไก่ ผู้ที่มีใจศรัทธากีฬานี้ ก่อนออกชนต้องสุ่มเลี้ยงให้ดีๆบ้านไก่ชนนี้คือแหล่งรวบรวมข่าวสารวงการไก่ เปิดมาดังเปิดมาฟังความเป็นมา ประวัติไก่ซุปตาตัวเก่งๆในเมืองไทยเปรียบคู่ต่อสัปดาห์ต้องพูดจาภาษาไก่ ไก่ยกทรงเปิดเอาไว้ดูเพื่อผ่อนคลายสองรายการสุดท้ายบุกถิ่นไก่เก่งและสรุปผลไก่ สู่สังเวียนที่เซียนไก่มักเชิดชูสังเวียนที่อยู่ในมาตรฐานการชนไก่ไก่ทองอินเตอร์มหาลาภและเทิดไทยสนามนานาภาคอันดามันก็ใช้ไหลอีกสังเวียนที่ต้องไป ก็ต้องเป็นป้อบางเลน เกิดมาดังเปิดมาฟังความเป็นมา ประวัติไก่ซุปตาตัวเก่งๆในเมืองไทยเปรียบคู่ต่อสัปดาห์ต้องพูดจาภาษาไก่ ไก่ยกทรงเปิดเอาไว้ดูเพื่อผ่อนคลายสองรายการสุดท้ายบุกถิ่นไก่เก่งและสรุปผล ไก่ สู่สังเวียนที่เซียนไก่มักเชิดชูสังเวียนที่อยู่ในมาตรฐานการชนไก่ ไก่ทองอินเตอร์มหาลาภและเทิดไทยสนามนานาภาคอันดามันก็ใช้ไหลอีกสังเวียนที่ต้องไป ก็ต้องเป็นป้อบางเลนไก่ชนสร้างอาชีพและผลักดัน ช่วยสานฝันเกษตรกรไทยเกิดซุ้มดังทั่วประเทศอีกมากมายเกิดเป็นไก่ต้องชนเกิดเป็นคนต้องสู้ตายไก่ชนสร้างอาชีพและผลักดัน ช่วยสานฝันเกษตรกรไทยเกิดซุ้มดังทั่วประเทศอีกมากมายเกิดเป็นไก่ต้องชนเกิดเป็นคนต้องสู้ตาย เกิดมาเป็นไก่ต้องชน เกิดเป็นคนต้องสู้ตาย
เขามาแล้ว
กาเวลครับไง <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ ก็อาทิตย์นี้นะครับมาวันนี้วันอะไรวันจันทร์
จะจะจะจานจานจาน
เออวันจันทร์วันจันทร์นะครับ วันนี้นะครับก็มาสรุปผลนะครับของเสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับ
วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์
ก็มีไก่เก่งเยอะเลยนะฮะสำหรับวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับ
ใช่
ไก่เก่งแบบเยอะมากที่สนามไก่ทองอินเตอร์
อ่ะ
เออเยอะด้วยนะครับ แล้วก็มียกเลิกไปบ้างนะครับ
ยกเลิกคู่ใหญ่ด้วยประเด็น
ใช่
ที่สนามนานาภาคนะ เดี๋ยวก็มารอดูเดี๋ยวค่อยบอกไง
คู่ เออเดี๋ยวค่อยบอกเดี๋ยวค่อยบอกเราติดตามเราติดตาม
อ่ะ
เราคนดูเข้ามาไหม <laughs> มึงเป็นอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
สวัสดีจ้าพี่พี่สวัสดีครับสวัสดีพี่ชบาห้าหก underscore ห้าสี่เดี๋ยวจ้า
อุ๊ย สามสี่อะไรนะ
สามสองสี่สองสี่สองสี่
เขาบอกอันนั้น ที่บอก
อืม <laughs> ก็ดูเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการนะครับ ขอขอบคุณนะครับขมิ้นแดงตาเพชรศิลาครับ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์คุณม็อบครับ สมุนไพรมหาชัยฟาร์มของพี่ขวัญนานาภาคครับ แล้วก็ด็อกเตอร์เซฟครับ ขอบคุณสปอนเซอร์หลักนะฮะที่สนับสนุนพวกเรานะฮะตั้งแต่ต้นจนถึงณปัจจุบันตอนนี้เลยนะครับ
อ่า ค่ะ
แล้วก็หากมีพี่ๆผู้ใหญ่ใจดีท่านไหนนะฮะที่ดูอยู่และอยากมาเป็นสปอนเซอร์กับพวกเรานะครับ ก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับที่ TikTok บ้านไก่ชนได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จิ้มเข้าไปที่ลิงก์นะฮะตัวนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Open Chat บ้านไก่ชนครับ พิมพ์ลงไปได้เลยนะฮะว่าสนใจเป็นสปอนเซอร์ของทางบ้านไก่ชนนะฮะหรือว่าร่วมกิจกรรมก็สามารถเข้าร่วมได้ตรงนี้เช่นเดียวกันครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสุดสวยอ๋อเขายังสุดสวยอยู่แสดงว่าเขารู้นะแสดงว่าวันนี้แต่งหน้าสวย
โอเค
แก้มแดงขนาดเนี้ย
จริง
นอนเยอะแล้วไง <laughs> อารมณ์ดี
<laughs> อารมณ์ดี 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 แล้วก็เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ก็วันเสาร์จะมีอยู่ประมาณสามสนามครับ แล้วก็ส่วนวันอาทิตย์นะครับ
ใช่
ก็จะมีหนึ่งสนามครับสนามนี้ก็เพิ่งเปิดมาให้
มีหนึ่งสนาม
เออให้
อ่าเพิ่งเพิ่งกลับมาเปิดอ่าหลังจากที่ห่างหายไปนานหลายเดือนอยู่นะที่อ่าเลิกใช้วิทยานะคะ
ใช่เปิด ครับ
อะไรอ่ะ
<laughs> ก็กิจกรรมของเดือนบ้านไก่ชนนะครับ ได้สิ้นสุดไปแล้วนะฮะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
นะครับ ก็คือเมื่อวานนี้นะครับ พี่ไก่ชนเรียกทรัพย์นอนน้อยเหรอครับ
ใช่
นอนเยอะครับ
นอนเยอะแล้วต้อง
นอนเยอะแล้วนอนเยอะแล้วนะครับพูดปูดแล้ว
บูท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 
ก็กิจกรรมตัวนี้นะฮะเราก็จะ มี สองอันนะครับ อันแรกนะฮะก็จะเป็น
อ่ะ
gift set บ้านไก่ชนนะฮะตัวนี้นะครับก็จะมีให้ทั้งเสื้อเก้าอี้แก้วนะครับ แล้วก็พวกทิชชู่ร่มอะไรต่างๆนานานะครับ
ล่มหมวกอ่ะ
ตัวนี้ให้ไปเลยนะฮะสี่สิบรางวัลครับ
ค่ะ สี่สิบรางวัล
แล้วก็อีกหนึ่งรางวัลนะฮะตัวนี้จะเป็นของสปอนเซอร์เรานะฮะจะเป็นขมิ้นแดงตาเพชรศิลาครับ
ใช่
มหาชัยฟาร์มนะฮะแล้วก็
ของคุณม็อบ
คุณม็อบนั่นเองครับ ตัวนี้ให้ไปอีก สิบ บ้านเลยนะจ๊ะ
มา
ตัวนี้หมดเขตเรียบร้อยแล้วนะครับก็
ค่ะ
จะประกาศผลนะฮะวันศุกร์ที่
วันศุกร์นี้
สามสิบ นะครับศุกร์นี้นะฮะรอลุ้นผู้โชคดีได้เลยนะครับสำหรับใครที่ร่วมกิจกรรมเข้ามานะครับสวัสดีครับสวัสดีคุณไม้ไก่ชนด้วยนะครับใครเข้ามาแล้วนะฮะฝากคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะเริ่มกันที่สนาม
ใช่ นี่
ไก่ทองอินเตอร์ก่อนเลยดีกว่านะครับสำหรับวันเสาร์ที่
ค้างไหม
ยี่สิบสี่ครับ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งค้าง
เอาไม้สอยติดเหรอ
อะไรคือไม้สด
มันค้าง
รู้แล้ววันนี้ใครนอนน้อย
ให้
นี่ไงที่นั่งอยู่หน้ากล้อง
<laughs> มาแล้วมาแล้ว
วันเสาร์มีสามสนามมีที่มหาลาภไก่ทองแล้วก็นานาภาคนะคะ
ครับ
ไปที่
สนามไก่ทองอินเตอร์ก่อนเลยนะครับสนามไก่ตองไก่ตอง
ค่ะ ไก่ตอง
สนามไก่ทองอินเตอร์นะครับสนามแรก
ไก่ตอง ค้างอยู่ไหม
โอเคไปที่คู่ยกเลิกก่อนเลยครับคู่ยกเลิกคู่แรกนะฮะเอกมงคลชัยแอนสุภชัยครับที่เจอกับทางของ
ค่ะ เอกมงคลไม่มีชัย
อ๋อขอขออภัยครับเอกมงคลนะครับที่เจอกับทางของเพชรเจริญโชคครับของพี่ยะ
จริงๆเอกมงคลเนี่ยของอ่านาอ้วนซุปเปอร์เจียง
ครับ
อ่ะ
แต่ว่ายกเลิกออกไปนะครับเพราะว่าทางของพี่ยะเพชรเจริญโชคนะครับไก่น้ำหนักเกินนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คู่ต่อมาครับเพชรล้านนาครับที่เจอกับทางของสามพลังหนุ่มครับคู่นี้นะฮะก็เป็นทางของเพชรล้างนาล้างนา
ล้างล้างล้าง
เป็นของจริงละเพชรล้านนานะครับ
พี่อย่าแพ้เสียงในหัวค่ะ
เพ <laughs> ชรล้านนาครับยกเลิกออกไปนะฮะเนื่องจากไก่ไม่พร้อมทำการแสดงนั่นเองครับคู่ต่อมาครับสายฮาครับกับทางของสิริรุ่งเรืองครับคู่นี้นะฮะก็เป็นทางของสิริรุ่งเรืองนะครับถอนออกไปนะเนื่องจากไก่ไม่พร้อมครับไก่ปากกระเตาะนั่นเองนะจ๊ะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วก็ที่สนามไก่ทองอินเตอร์นะฮะเออเสมอหมดเลยนะคู่นี้เออ
อ่า นี่เลยไฮไลท์เลยนี่รัชเดชของพี่หมูแฮม
เก่งทั้งคู่เลยทั้งสองฝั่งเลย ใช่อันนี้มาต่อที่คู่ของพี่หมูแฮมนะฮะรัชเดชบวกเพชรเกรียงไกรครับที่เจอกับทางของเพชรนาเยียฮะคู่นี้ไก่เก่งทั้งคู่เลยนะฮะกินกันไม่ลงนะครับเสมอกันไป
ค่ะ
หนึ่งหนึ่ง นะจ๊ะ
ค่ะ
คู่ต่อมาครับเพชรเมืองรือฮะที่เจอกับทางของคู่นี้ก็เสมอกันไปครับ
ค่ะ
คู่ต่อมาครับสอแสงทองครับที่เจอกับทางของโกมาดิวะ
เออ
คู่นี้เสมอไปครับ
ค้างปะรอแป๊บนึง อ่ะมาละ
มาและคู่ต่อมาครับหนุ่มลานข้าวครับตัวนี้หลอกคู่เอกฮะที่เจอกับทางของเพชรศิลาครับคู่นี้ก็เสมอกันไปครับไก่เก่งทั้งคู่เลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ใช่
และคู่เอกนะฮะตัวนี้นะฮะต่อสิงโตครับที่เจอกับทางของเสียขาวสอสนั่นฟาร์มครับคู่นี้กินกันไม่ลงเสมอกันไปฮะผัดกันโหเก่งมากคู่นี้นะครับต้อง
ใช่อุ้ยแต่ว่าตัวของทางด้านเสียขาวเนี่ยเปรียบหลุดเยอะเขาบอกอยู่ว่าว่ามัน
มันเล็กกว่ากันใช่ไหมเออผัดกันไปผัดกันมาใช่
มันตัวเล็กกว่าใช่ ก็เกือบอยู่นะเกือบอยู่
มีแบบหวาดเสียวมากๆเลยนะทางของทีมงานของพี่ขาวสอสนั่นนะครับถ้ามีอีกยกหนึ่งนะฮะก็น่าจะมีผลแน่ๆฮะสำหรับคู่นี้ครับ
ใช่ ใช่
ก็ไปต่อนะฮะที่สนาม มหาลาภครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้สวยทั้งคู่เลยจ้าขอบคุณครับสวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับใครเข้ามาแล้วนะฝากกดติดตามไว้ด้วยนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ที่สนามมหาลาภนะครับแจ้งคู่ยกเลิกก่อนเลยนะครับคู่ยกเลิกนะฮะมีหนึ่งคู่ครับโชคธนวัฒน์ครับที่เจอกับทางของกำนันโจ้ฮะคู่นี้ยกเลิกออกไปนะครับเนื่องจากทางของโชคธนวัฒน์นะฮะไก่ไม่พร้อมทำการแสดงครับคู่ต่อมาครับฉลองชัยครับที่เจอกับทางของชอสุภชัยครับคู่นี้นะฮะก็ฉลองชัยของพี่จิ๊บชนะไปนะครับ
นี่ไหม ค่ะ นี่เจ้ามาวินวินสมชื่อเลย
เออเก่งมากๆครับชนะไปได้ในยกที่สามครับคู่ต่อไปครับเชอรินฟาร์มครับที่เจอกับทางของทรัพย์เศรษฐีครับคู่นี้กินกันไม่ลงนะเสมอกันไปครับ
อยากไปสปป. ลาวติ
เออเออ คู่ต่อมาครับเพชรบ้านหวักครับที่เจอกับทางของทอเสือซุ่มครับคู่นี้นะฮะก็เพชรบ้านหวักนะฮะชนะไปได้คว้าชัยกลับบ้านไปได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
และคู่เอกครับเพชรมงคลชัยครับที่เจอกับทางของบิ๊กวินฮะคู่นี้เพชรมงคลชัยชนะไปครับคว้าแชมป์กลับบ้านไปได้นะ ห้าจุดห้า เอ็ม ครับ
เจ้าภูตะวันนะของทางซุ้มเพชรมงคลชัยเหมือนจะมีการย้ายค่ายด้วยไหมคู่ตัวเนี้ย
ครับ
ใช่ไหมเหมือนจะมีการย้ายค่ายย้ายยังพี่ ยังยัง กำลังติดต่อท้าบทามกันอยู่เอ
เออ
อ
หลอดมาและอีกครับของวันเสาร์นะฮะเป็นสนามนานาภาคครับอันนี้คู่เอกเลยนะมีสามคู่นะครับ
ค่ะ อือหือ แป๊บหนึ่งค้างอยู่ มีแค่สามคู่
ไม่เปิดปั๊บ โอเค
แป๊บหนึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ขออภัยด้วยนะครับเกิดผิดพลาดทางเทคนิคนิด
ยังค้างอยู่ไหมอ่ะ
ยังค้างไหมฮะถ้าค้างอยู่พิมพ์หนึ่งมาให้หน่อยเด้อ ถ้าค้างอยู่ฝากเอาไม้สอยให้แน่เด้อ
ค้างจากต้นไม้สิ
ต้น <laughs> ไม้ต้นไม้
หรือว่าอารมณ์ค้างแต่เมื่อคืน
<laughs> หลับหลับ ยังค้างไหม
มาหรือยังนะ
ครับถ้าไม่ค้างไปต่อเลยนะฮะที่สนามนานาภาคครับลองจะเอาจากคู่เล็กไปคู่ใหญ่เนาะ
อ่า อ่ะ
คู่เล็กนะฮะคู่นี้ หนึ่งจุดหนึ่ง เอ็ม นะครับคู่นี้ก็เป็นการเจอกันระหว่างตอหลังเขาครับที่เจอกับทางของสอสุรชาติฟาร์มครับคู่นี้นะฮะก็กินกันไม่ลงฮะเสมอกันไปนะครับ
ค่ะ อ่ะ
อีกหนึ่งคู่ครับตอหลังเขาครับที่เจอกับทางของมังกรปากน้ำฮะคู่นี้ หนึ่งจุดสามสอง เอ็ม นะฮะก็ทางของตอหลังเขาคว้าชัยกลับบ้านไปได้ในยกที่สองครับ
ค่ะ
และคู่เอกนะฮะคู่ไฮไลท์นะครับนัททนายฟาร์มครับที่เจอทางของเจ้าวายุครับคู่นี้นะฮะก็ยกเลิกกันไปนะจ๊ะเนื่องจากอะไรครับคุณอาหมวย
เนื่องจากอ่าณัฐนัยฟาร์มน้ำหนักเกินเออก็เลยไม่ได้ชกใช่แค่
ครับตอนช่างกันเนาะอืมเสียดาย
แป๊บเดียวเองเนาะประมาณสิบเอ็ดโมงประมาณสิบเอ็ดโมงนะคะก็ได้ยกเลิกกันไป
สิบเอ็ดโมง ก็แจ้งแล้ว เออก็เป็นที่น่าเสียดายนะสำหรับไฟใหญ่วันเสาร์นี้เนาะ
เขาบอกมามาหายหาย หายยัง
<laughs>
หายหรือยังนะ
โอเคอันนี้มายัง หายแล้วนะครับก็
ไม่ใช่คนหายไปแล้ว
<laughs> อันนี้นะครับก็เป็นของวันเสาร์นะครับของวันเสาร์ก็จะมีสามสนามมีไก่ทองมหาลาภแล้วก็นานาภาคนั่นเองครับครบจบ
ค่ะ มามาหายหายเหมือนความรักหมวยเลยแล้วใครจะไปเหมือนความรักของคุณวาทาเรา
วาทารักตลอดกาลเหรอนิรันดรเหรอ
ไม่ใช่สปป
อ๋อ
ล่าสุดก็โกอินเตอร์ไปสปปไงเดี๋ยวถ้าเลิกกับสปปแล้วคุณจะไปประเทศไหนเอ่อรบกวนคอมเมนต์มาหน่อยค่ะ
<laughs> ผมว่าอ่ะไปต่อที่วันอาทิตย์ครับวันอาทิตย์มีหนึ่งสนามนะก็เป็นสนามเลืองชัยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ให้น้องอมวยเลย
สนามเลืองชัยวิทยานะคะก็มียกเลิกไปหนึ่งคู่นะสำหรับทางด้านมือน้ำอิสระนะที่เจอกับทาง
ครับ
บ้านสวนมวยไทยนะคู่นี้ยกเลิกนะเนื่องจากทางด้านบ้านสวนมวยไทยถอนนะเออแล้วก็มีหนึ่งคู่อเจริญทรัพย์เจอกับทางด้านเสี่ยโป้งปอณัฐนิตทางด้านเสี่ยโป้งนะคะ
ครับ
ค้างไหม
ช่วยด้วย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยคนที่กำลังใกล้ตาย
โอเคมาแล้วไปต่อครับน้องอมวยอยู่ที่ปอณัฐนิตครับ
อ่ะ ทางด้านเสี่ยโป้งปอณัฐนิตนะคะนำมาทำการแสดงสองตัวนะคะก็ได้ถอนไปหนึ่งตัวนะคะวาทาพบรักที่สปปใช่ค่ะก็บินบินไปเลยที่สปปไปพบรักแหลเอ้ยรักแท้นะคะ
ครับ <laughs> หลักแหล่
ก็ เอาคู่เล็กก่อนนะคะมาวินเก้าเก้านะเจอกับทางด้านกอทันชนกนะคะคู่นี้กีกันไม่ลงนะก็เสมอเลิกกันไปนะคะและจอเสมาทองเจอกับทางด้านเด็กบ่อนะคะเป็นทางด้านของจอเสมาทองนะคะเอาชนะได้ในยกที่สามค่ะเออเหมือนจะมีการย้ายค่ายด้วยนะสำหรับตัวเจ้า
ครับ เออ
ของ ชั่วคราวได้ไหมคะอ่ะมันยังมันยังค้างอยู่อ่ะ อ่ะ
โอเค
จอเสมาทองนะคะชนะได้ในยกที่สามนะแล้วก็สามพลังหนุ่มเจอกับทางด้านเสี่ยโป้งปอณัฐนิตนะทางด้านเสี่ยโป้งนำเจ้าสามมังกรออกทำการแสดงนะตัวนี้ก็เป็นมังกรอ่ามังกรแดนใต้นะคะเออเป็นโกเซมฟาร์มนะก็กินกันไม่ลงเสมอเลิกกันไปนะคะและตอหลังเขาเจอกับทางด้านสอบังแจ็คนะคะเป็นทางด้านของตอหลังเขาเอาชนะได้ในยกที่สองอันกับหน่อยเท่านั้นเองนะคะและคู่เอกดำเนินรายการนะระหว่างผู้ผู้พลังบวกนะคะเจอกับทางด้านเสียดิวไล่แสนสุขฟาร์มคู่นี้ก็กินกันไม่ลงเสมอเลิกกันไปค่ะ
ครับ ผู้ ครับไก่เก่งเยอะนะฮะแล้วก็วันเสาร์และวันอาทิตย์เนาะเออมีย้ายค่ายมีอะไรนะครับมีกำเนิดไก่เก่งไปอีกนะฮะ
ใช่ อ่าคู่คู่หลักแขนก็มีย้ายค่ายเหมือนกันที่สนามเลืองชัยวิทยานะคะ
อ่า จริงเดี๋ยวนี้ไก่เก่งเยอะแล้วนะฮะไก่เก่งเป็นเรื่องที่เกิดนะเยอะแยะเลยนะไก่ตามบ้านไก่แบบวัดดวงนะครับก็สามารถมี
ใช่ ใช่
เขาเรียกอะไรอ่ะไปหลัก เอ็ม หลักอะไรเวที
อ่า
เอ็ม นะครับก็มีให้เห็นแล้วนะเยอะแยะเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
อะไรอะ <laughs> ทำไมนิ่งอะ
แล้ว
ตอนนี้มันโอเคแล้วใช่ไหม
เอากิจกรรมแล้วกันอ่ะกิจกรรมเดือนมกราคมนะคะก็สิ้นสุดแล้วนะคะใครนะคะที่ร่วมกิจกรรมนะคะก็รอติดตามวันศุกร์นี้นะเราจะประกาศผลผู้โชคดีนะสำหรับกิจกรรมเดือนมกราคมของบ้านไก่ชนของเรานะคะก็มีชุดเซ็ต
ครับ
combo นะคะมีอ่ามีเสื้อนี่เป็นเสื้อตัวนี้นะเป็นเสื้อตัวใหม่ข้างหลังก็จะสวยไม่เห็นหรอก
ครับ เออ
<laughs> แล้วก็มีเก้าอี้มีแก้วมีพัดมีร่มอันนี้แจกให้
ครับ
สี่สิบ
สี่สิบอ่าสี่สิบบ้านนะฮะ
แป๊บนึงแป๊บนึงมันค้าง
โอเค
อ่ะอ่ะอะ ชุดนี้นะคะเซตนี้แจกให้สี่สิบรางวัลนะคะแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ของคุณม็อบนะคะขมิ้นแดงตาเพชรศิลาและมหาชัยฟาร์มนะคะอันนี้แจกให้สิบรางวัลค่ะ
ครับ
ก็สำหรับเดือนหน้านะคะเดี๋ยวเราจะจัดกิจกรรมอะไรเดือนกุมภาพันธ์ก็เป็นเดือนแห่งความรักเอออาจจะแจกหัวใจของไก่ชนเรียกทรัพย์ก็เป็นได้
เดือนแห่งความรัก อยากได้ไหมจ๊ะ
ไม่เอา
โอเค
เอามาทิ้ง
เดือนหน้านะครับจะเป็นอะไรนะครับรอติดตามได้เลยนะฮะวันศุกร์นี้นะครับหกโมงเวลาเดิมนะฮะ
ค่ะ ไม่หรือว่าพี่ๆอยากให้เราแจกอะไรก็สามารถไปที่อ่า TikTok บ้านไก่ชนหรือว่าพิมพ์ใน
เควสกันมาได้คอมเมนต์มาได้
Open Chat ก็ได้เดือนนี้อยากได้อ่าลูกไก่หรือว่าอยากได้เสื้ออยากได้หมวกอะไรประมาณนี้นะคะนี่แล้วก็หรือว่าอยากอ่าติดตามพวกเรานะอยากดูคลิปเก่าย้อนหลังถ่ายทอดสดนะคะก็มันค้าง
อ่า <laughs> ได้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  ไปต่อเลยฮะ
ไปต่อเลยเหรอ <laughs> ก็ไปติดตามที่อาหมวยชนไก่ได้เลยนะคะนี่ช่องนี้นะใส่เสื้อสีขาวนะคะแล้วก็ของทางด้านไก่ชนเรียกทรัพย์นะคะมีคลิปเก่าย้อนหลังมีถ่ายทอดสดนะคะครบจบในที่นี่ที่เดียวอย่างแน่นอนค่ะต้องใส่เสื้อลายเท่านั้นนะสำหรับไก่ชนเรียกทรัพย์สุดสุดสวยของบ้านไก่ชนของเรานะคะเออ
ใช่ <laughs> ว่าสับ เออเออสับสนไม่ใช่แค่กูแล้วล่ะ
<laughs>
<laughs> อ่ะวันนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะฮะเดี๋ยว
ค่ะ
ไม่ขอฝากอะไรเยอะนะครับรอติดตามวันศุกร์นี้นะฮะแจกรางวัลนะครับใครจะได้เป็นผู้โชคดีนะฮะก็รอลุ้นรอเชียร์ไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้นะฮะต้องขอลงไว้หน่อยนะจ๊ะก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับค้างครับเออนี่แหละเลยรีบลงแบบบ่อย
สวัสดีค่ะ
เสียนไก่จ๋าเหล่าบรรดานักเลงไก่ ผู้ที่มีใจศรัทธากีฬานี้ ก่อนออกชนต้องสุ่มเลี้ยงให้ดีๆบ้านไก่ชนนี้คือแหล่งรวบรวมข่าวสารวงการไก่ เปิดมาดังเปิดมาฟังความเป็นมา ประวัติไก่ซุปตาตัวเก่งๆในเมืองไทย เปรียบคู่ต่อสัปดาห์ต้องพูดจาภาษาไก่ ไก่ยกทรงเปิดเอาไว้ดูเพื่อผ่อนคลายสองรายการสุดท้าย บุกถิ่นไก่เก่งและสรุปผลไก่ สู่สังเวียนที่เซียนไก่มักเชิดชู สังเวียนที่อยู่ในมาตรฐานการชนไก่ ไก่ทองอินเตอร์มหาลาภและเทิดไทย สนามนานาภาคอันดามันก็ใช้ไลอีกสังเวียนที่ต้องไป ก็ต้องเป็นป้อบางเล เกิดมาดังเปิดมาฟังความเป็นมา ประวัติไก่ซุปตาตัวเก่งๆในเมืองไทย เปรียบคู่ต่อสัปดาห์ต้องพูดจาภาษาไก่ ไก่ยกทรงเปิดเอาไว้ดูเพื่อผ่อนคลายสองรายการสุดท้าย บุกถิ่นไก่เก่งและสรุปผลไก่ สู่สังเวียนที่เซียนไก่มักเชิดชู สังเวียนที่อยู่ในมาตรฐานการชนไก่ ไก่ทอง